นายท่าน ฝ่าบาท หนีชาง โอเค ฝ่าบาท ง่วงจัง อยากนอนแล้ว นายท่าน ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าเจ้าคะ ข้าสบายดี แค่บวมนิดหน่อย อึก เจ็บหัวใจ เสี่ยวหยู อย่าตื่นตระหนก จมพลังงานของเจ้าลงไปในตันเถียนและหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นค่อยๆนำพลังของเก้าโลกใต้พิภพอันเหลือล้นทะลักกลับเข้าสู่ร่างกายของเจ้า อึก เป็นยังไงบ้าง ยังเจ็บอยู่ไหม เอาล่ะ มันไม่เจ็บอีกแล้ว ท่านอาจารย์ ข้าสามารถควบคุมพลังนั้นได้ตั้งแต่ก่อนแล้ว ทำไมมันถึงเกิดขึ้น ข้าได้ปลดผนึกบางส่วนในร่างกายของเจ้าแล้ว และระดับการฝึกฝนปัจจุบันของเจ้าอยู่ที่ขอบเขตเสวียนเจิ้น นับจากนี้ไป เจ้าและข้าคือเจตจำนงของจิวโย ข้าจะวางเจ้าไว้เป็นจิตสำนึกหลัก แม้ว่าเจ้าจะไม่ฝึกฝนพลังของจิวโยที่ถูกวิญญาณชั่วร้ายแปลงร่าง จะยังสะสมอยู่ในบนตัวเจ้าต่อไป ดังนั้น ทิศทางการฝึกของต่อไปของเจ้า จะเป็นการเพิ่มพลังฝึกฝนของเจ้าเองเป็นหลัก เพื่อควบคุมพลังของเก้าโลกใต้ภพให้มากขึ้น นี่คือบันทึกเกี่ยวกับเวทมนต์และคาถาที่ข้าอาจารย์ของเจ้าได้สละเวลารวบรวมไว้ให้ พลังแห่งเก้าโลกใต้ภพนั้น โดยพื้นฐานแล้วคือพลังมรณะที่ก่อตัวขึ้นจากการประสานกันของเวทมนต์ พิษ บทสวด และความเครียดแค้น การเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้เจ้าเข้าใจตรรกะขององค์ประกอบของเก้าโลกใต้ภพได้อย่างถ่องแท้ยิ่งขึ้น และสามารถควบคุมมันได้ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ศิษย์ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ข้าจะทุ่มเทพลังเทพทั้งหมดให้กับการศึกษาบันทึกเล่มนี้ และพยายามท่องจำมันให้ได้โดยขึ้นใจให้เร็วที่สุด เฮ้ ไม่ต้องรีบร้อนไปเรียนคาถาเวทมนต์หรอก เจ้ามีเรื่องสำคัญกว่านี้ต้องทำ คาถานี้ใช้กฎสุดๆแห่งเก้าโลกใต้พิภพ ท่านและบุตรสาวของท่านสามารถอยู่ร่วมกันได้ในเก้าโลกใต้พิภพในเวลาเดียวกัน และท่านสามารถออกไปได้หากต้องการ อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากการสืบทอดอำนาจในปัจจุบันของฟีนิกซ์แห่งเก้าโลกใต้พิภพยังไม่มั่นคง ท่านจึงไม่ควรออกจากเก้าโลกใต้พิภพในตอนนี้นานเกินไป นอกจากนี้ จงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับพิธีพระราชาภิเษกโดยเร็วที่สุด มรดกนี้จะสิ้นสุดในอีก3วัน และอี้โหยวผู้อยู่ขอบเขตเสวียนเจิ้นจะจากที่นี่ไปชั่วขณะหนึ่ง อะไรนะ นั่นหมายความว่าข้าจะต้องอยู่คนเดียวในเก้าโลกใต้ภพอีกครั้งใช่ไหม ไม่เอาหรอก ข้าอยู่ในเก้าโลกใต้ภพมานานหลายสิบล้านปีแล้ว และตอนนี้ข้าสามารถออกไปได้แล้ว ข้าอยากเดินทางไปทั่วทุกแดน เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้ว ท่านอาจารย์ ท่านมีภารกิจอันใดให้ข้าทำให้สำเร็จหรือไม่ ตอนนี้ข้าได้จัดการการลงทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว3 วันต่อจากนี้ เจ้าจะไปที่เมืองโบราณสตาร์ลี่สกายและเข้าร่วมการแข่งขันหมื่นเผ่าพันธุ์ในฐานะผู้เล่นเมล็ดพันธุ์พิเศษเซียวหวู่และต้าเหยวเข้าร่วมการแข่งขันแล้ว การแข่งขันหมื่นเผ่าพันธุ์คืออะไร นี่คือการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่พี่สาวเฉียนฟ้าและคนอื่นเข้าร่วม โดยการเป็นการนำกองกำลังและเผ่าพันธุ์ต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกมารวมกัน การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ ฟังดูน่าสนใจจังเลยนะ ลองอยู่ที่จิ๋วโย่แล้วดูแลแม่ของเจ้าในการแข่งขันแทนเจ้าดีไหม แม่หยุดล้อเล่นได้แล้ว ท่านไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันในระดับของท่านได้ ทำไมนะเหรอ ได้ยินมาว่ามังกรในเมืองโบราณสตาร์ลี่สกายนั้นทรงพลังมาก ถ้าข้าออกไปได้ ข้าคงอยากแข่งขันกับพวกมันไปนานแล้ว เฮ้ เจ้าจะไปไหน ข้ากำลังกลับไปที่ห้องนอนของข้า เพื่อรักษาการฝึกฝนของข้าให้คงที่ และเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันหมื่นเผ่าพันธุ์รอก่อนนะ แม่จะออกแบบชุดราชินีให้เจ้าเมื่อใส่ขึ้นครองบัลลังก์เพื่อนตัวน้อยเฉินเย่ เอาล่ะ ถึงเวลาจัดการธุระของเจ้าแล้ว 1ให้กำเนิด2 2ให้กำเนิด3และ3ให้กำเนิดสรรพสิ่ง จงฝ่าฝืนพระประสงค์ของสวรรค์ และรวบรวมสรรพสิ่งให้เป็นหนึ่งเดียว แล้วเจ้าจะบรรลุสู่อิสรภาพอันยิ่งใหญ่ในชีวิต เพิ่งเห็นว่าเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงโลกเก้าใต้พิภพโดยไม่จำเป็นต้องระดมพลังวิญญาณด้วยซ้ำ ถ้าข้าจะไม่ผิด เจ้าบรรลุภาวะเต่าทั้งหมดกลับคืนสู่ความเป็นหนึ่งเดียวแล้ว และสามารถฝ่าฝืนข้อห้ามได้ทุกเมื่อ ไม่สิ เจ้าก้าวข้ามข้อห้ามไปแล้วงั้นเหรอ ท่านคืออมตะผู้รู้แจ้งและมั่นคงที่สุดที่ข้าเคยพบในชีวิต กิริยาท่าทางอันเยาว์วัยของท่าน เป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีที่สุด การเติบโตของเด็ก การบรรลุธรรมและก้าวข้ามข้อห้ามต่างๆ ย่อมไม่มีโอกาสล้มเหลว ทำไมนะหรือ เจ้าบอกว่าเจ้ากำลังศึกษาเรื่องต้องห้ามเป็นล้านปีแล้ว เจ้ารู้ไหมว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไรถ้าเจ้าก้าวข้ามผ่านมันไป การเข้าสู่ดินแดนข้อห้าม หมายถึงความสามารถในการจัดการจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ได้อย่างอิสระ และเหนือข้อห้าม ข้าไม่รู้ แต่ข้าคิดว่าเจ้าน่าจะก้าวข้ามสิ่งที่มนุษย์รู้ในปัจจุบัน และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายมิติ ที่สามารถตัดสินใจทำลายจักรวาลนับไม่ถ้วน ได้ด้วยความคิดอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเพียงอย่างเดียว โดยราคา ความทรงจำของเจ้า การดำรงอยู่ของเจ้าอาจสลายไปโดยสิ้นเชิง และอยู่ร่วมกับสวรรค์และโลก กลายเป็นรูปลักษณ์ดั้งเดิมของโลกที่จินตนาการโดยเทพเจ้าโบราณจุดเริ่มต้น นี่คือสิ่งที่ข้าไม่อาจยอมรับได้ และไม่อาจจากไปตอนนี้ได้ ข้าเข้าใจ ยังมีใครอีกไหมที่ยังปล่อยวางไม่ได้ เรื่องนี้จบแค่นี้ ขอพักเรื่องตัวเองไว้ก่อน แล้วถามหน่อยว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ล่ะ เจ้าจะเลือกเส้นทางเดิมอีกครั้งไหม เจ้าดูเหมือนว่าเจ้าจะได้เห็นความทรงจำของข้าเทพเจ้าโบราณรุ่นแรกกำลังใกล้ถึงจุดจบ พลังของพวกเขากำลังลดลง เมื่อเผชิญหน้ากับการพังงาดขึ้นของศัตรูจากทุกแดน พวกท่านจึงได้รับบทบาทจักรพรรดิมนุษย์ ผู้รุนแรงเพื่อปิดทางสู่สวงสวรรค์ ทว่าความล้มเหลวของท่านกลับนำไปสู่การล่มสลายของการจัดการทัพเก้ามณฑล ทำให้ช่วงเวลาแห่งการแบ่งแยกดินแดนเซินโจวเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดคิดไว้เสียอีก หากสามารถย้อนเวลากลับไปได้ เจ้าจะยังเลือกเส้นทางเดิมอีกครั้งหรือไม่ เพื่อนรักของข้า เฉินเย่ เราไม่อาจสรุปบุกกระบวนการจากผลลัพธ์นี้ได้ ไม่มีใครคาดคิดว่าอัจฉริยะอย่างเจ้าจะเกิดในประเทศจีนในอีก10 ล้านปีต่อมา ก่อนที่ข้าจะตัดสินใจก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ข้าก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เส้นทางการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง จะล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเช่นนี้ และเรื่องต่างๆก็ได้เกิดขึ้น ข้าเองนี่แหละที่ทำให้ชาวจีนหลายร้อยล้านคนต้องตายในสงคราม และข้าเองต่างหากที่ทำให้เกิดการแบ่งแยกจีนทางอ้อม เจ้าถามข้าว่าข้าจะเลือกทำแบบเดิมอีกไหม คำตอบคือใช่ การเจรจาสันติภาพ การแต่งงานเป็นพันธมิตร พันธมิตรที่ตามมาด้วยการทรยศหักหลัง คำสอนของบรรพบุรุษของเราให้ความสำคัญกับสันติภาพเหนือสิ่งอื่นใด แต่ตั้งแต่นั้นมา คำสี่คำนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นการยอมรับว่าชาวต่างชาติอย่างไร้ขีดจำกัด จนกระทั่งนักเรียนคนสุดท้ายของข้าเข้ามาข้าจำได้ว่าตอนนั้นเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย วันหนึ่งเขาถามข้าว่าทำไมต้องออกคำสั่งให้น้องสาวเขาแต่งงานกับชาวต่างชาติ และทำไมเขาต้องมอบโลกที่เขารักให้กับจักรวรรดิอันโหดร้ายนี้ด้วย เนื่องจากข้าเป็นครูของเขา ข้าไม่สามารถตอบคำถามง่ายๆเช่นนี้ได้ แม้ว่าทุกคนในโลกจะรู้คำตอบก็ตาม เขาเป็นเด็กที่มีความสามารถมาก เมื่อเขาโตขึ้น เขาบริการจัดการประเทศได้ดีมาก ดีกว่าพ่อและปู่ของเขาเสียอีก อย่างไรก็ตาม วันหนึ่งข้าพบว่าเขาแอบศึกษาแผ่นจารึกเกตวินเทอร์เนสที่ไม่สมบูรณ์แบบ จากนั้นข้าจึงเข้าใจว่าทำไมเขาจึงเริ่มฝึกฝนกองทัพและคัดเลือกผู้มีความสามารถด้านเต๋าต่างๆ จากประชาชนอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เขายึดครองอำนาจ เขาต้องการเลียนแบบจักรพรรดิทั้งสามกวาดล้างไปทั่วโลก และแม้กระทั่งก้าวไปสู่ขั้นตอนนั้น ก้าวเข้าสู่ข้อห้ามในฐานะจักรพรรดิและใช้กำลังอย่างเด็ดขาด เพื่อยืดกระดูกสันหลังของเซินโจวอีกครั้ง นี่คือเหตุผลที่ข้าได้เมินข้อห้ามนี้ ในฐานะอาจารย์คุณเข้าใจว่าการดำรงอยู่ของเรามีไว้เพื่อขจัดอุปสรรคทั้งหมดให้กับลูกศิษย์ของเรา ข้าไม่เคยเสียใจกับการเลือกของตัวเองเลย ถ้าข้ามีโอกาสทำมันได้อีกครั้ง ข้าก็ยังคงทำมันต่อไป อย่างไรก็ตาม หากข้าได้รับโอกาสอีกครั้ง ข้าคงเลือกที่แอบไปยังโลกที่อันตรายที่สุดในเวลานั้น เพื่อก้าวข้ามผ่านมันไป เอาล่ะ ไปเถอะเพื่อนรัก เฉินเย่ ตอนนี้มีเพียงความตายเท่านั้นที่ชำระล้างบาปของข้าได้ นี่คือคำขอตลอดชีวิตของข้า นี่คืออะไรเพื่อนของข้าเฉินเย่เหตุและผลของเจ้า ข้าไม่สามารถตัดสินขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นได้ และข้าก็ไม่มีคุณสมบัติที่ตัดสินแทนคนสนโจที่ตายเหล่านั้นว่าจะให้อภัยเจ้าหรือไม่ แต่ข้าเชื่อว่าความตระหนักรู้และความสามารถของเจ้าคือสิ่งที่สภาวะศักดิ์สิทธิ์ต้องการในปัจจุบัน และบังเอิญว่าสาวกของข้าคือจักรพรรดิมนุษย์ในยุคนั้น เทพเจ้าต้องการให้เจ้ามีชีวิตอยู่ ช่วยให้สาวกของข้าช่วยเซนโจ และใช้ชีวิตที่เหลือของเจ้าเพื่อชดใช้ความผิดพลาดที่เจ้าได้ทำลงไป